โอ้ยไอ้บังบอลดูถูกเด้อเท
เฮ้ยมาร้านมาร้านนี่มาร้านสิบนี่มาร้านสิบ
นะ
โกงฝ่ายตรงข้ามมาเดี๋ยวเอาแล้วมึงไม่ออกมาจากตรงตู้อ่ะ
เนี่ยผมออกมาแล้วเด็ก
อ๋อไม่เห็นป๊อปนะ โอ้จะปวดเดี๋ยวเฮียไม่เอาอันตู้เกี่ยวกับรถ
ไฟมันติดตั้งเปอร์เซ็นต์ไหนบังบอล
มีไฟไหนฟอร์มเดียวเลย
มีไฟซื้อผมตีไปสี่หารอบแล้วเดี๋ยวผมมีตีอยู่ มีไฟไหม
ไอ้สี่ห้ารอบยังไม่ได้หรอก
เอาผมเห็นมูผมเทียเดียวติดเนาะ
แต่คนนกทุกครั้งอ่ะเดี๋ยวก็ตีติดมันติดไม่ยากหรอกติดไม่ยากติดไม่ยากจริง
อ่า
อยู่ที่ดวงเราล้วน
แมนมันอยู่ที่ดวงเพราะว่าคน
บางคนตีทีเดียวบางคนก็ตีเป็นร้อยก็มี
แมนบางคนตีเทียเดียวแบบเทียเทียเดียวด้วยติด ผมก็เคยเห็นอยู่ที่ดวงอ่ะ แต่ว่าดวงผมไปก็ปืนหมดแล้วมันน่าจะโมมี่แล้วแหละดวง
ปืนอะไรอ่ะ
ไปยิงรั่วอยู่ครับตอนนั้นยิงไว้น่ะ
อ๋อไปนั่นเลยอาร์สเต็ปแล้วไปสเต็ปใหม่แล้วฟอร์มเฮล
แต่ว่าสิมีไฟอะครับมีเดียวโอ้ยไอ้นะโอ้โห
เทียวสาม ลงเรื่อยๆคือเซิร์ฟเรามันไม่แตกแล้วมันก็ไม่ไม่ warp เว้ยแต่ว่า พี แอล มันขึ้นน่ากลัวเว้ยคนดู ตอนนี้ dev กำลังดูเป็นเพราะอะไร
เฮียไอไวเรียกเฮีย
อะไร
ไอไวเรียก
ว่า
บอลบอลไอไว้จะคุยด้วย
ไอไว้อะไรคำผ่านมาเนี่ยคำผ่านมึงมาคุยกับมันเลยมาไหน
ไอไว้จะคุยด้วย
มีความในใจอยากจะคุยกับมึงแบบความในใจอ่ะ
มันไม่มีน้อยใจ
เออไว้พูดไปเลยพูดไปเลย
ไม่มีพี่บอลไม่ไม่มี
พูดดิเมื่อกี้มึงยังพูดกับบอสอยู่เลย
มันเคยตอนมันเข้าเกมก็แบบมันระบายกูฟังว่าตอนอยู่ในประเทศอะมึงไม่เคยเห็นหัวมันเลย
มีโอเวอร์เลยถ้าผมถ้าผมถ้าพูดขอให้ผมตายตรงเนี้ย
ต้องต้องต้องพูดอย่างนี้มาเฟียกฎข้อเจ็ดหมดประโยชน์มันก็ตัดทิ้งแบบนี้แหละมันไม่มีประโยชน์เข้าใจหรือเปล่า
โอ้โห
คือหนึ่งเลยคนที่ไดมอนด์เฮดจะเห็นค่าเอาอย่างนี้นะให้สามข้อ อันดับแรกรวยอันดับสองเติมกาชาอันดับสามเติม lucky spin ถ้าไม่มีสามอย่างเนี้ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยปิดดิ
ผัวไอบอลผัวไอบอล
ไอ้ฟันเหมือนไอ้ไว้เลยว่ะ
ไม่ใช่กูไม่เห็นกูจอดำกูจอดำเฮ้ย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 
เหมือนกันชิบหาย
เฮ้ยจอดำเฮ้ยจอดำ
ไอ้ไว้เฮียบางบอลเขาพูดแล้วถึงตามมึงพูดแล้วล่ะ
เฮ้ยโดนปิดตาจัมโบ้
เฮ้ยโดนปิดตาจัมโบ้
ขอเบิ่มเบิ่มมันอะขอแบบเบิ่มเบิ่มมันอะ
มาเชตรงมือผมไหมล่ะ
เบิ่มเบิ่มแบบคือเรือเบิ่มเบิ่มคือเรือ
ผมใช้คำว่ากลาง
พี่ก๊อฟพี่ไปหาไอ้นี่ดินนยูไดแบบไอ้นี่ดิที่มันรั่วๆไม่เอามาให้เขาดิ
ได้ไอ้บอลบอลกูกำลังจะลงไอ้บอลรอดูนะ
นี่นี่นี่พี่พี่นนท์เดี๋ยวผมเอาเพิ่มเพิ่มให้เลยเนี่ย
ไว้กันเป็น LK มันต้องกล้าเว้ย
คิวทำ เอ็ม เค จริงป่ะ
จริงจริงจริงเจนใหม่เจนใหม่
ไม่แล้วเขาไม่ได้อยู่ที่ไอ้นี่แล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เขามาแล้ว
ขึ้นแก๊งใหม่เหรอหรือว่า
ไม่เขามาอยู่กับบอสตีแล้วน่าจะมาอยู่กับบอสตีเออข่าวลือข่าวลือจากยังเจนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เฮ้ยพี่ดี
ตัวตัวจริงเปล่าวะ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเนี่ยเมื่อกี้ใคร
ไอ้เหี้ยจิ้งจกจิ้งจกที่ไหนวะเหมือนพวกไม่มีอาจจะแดกเลยสัตว์อย่างไข่วะ
หล่อนะผมว่าร่างนั้นหล่อ
เฮ้ยเออร่างร่างทองนะเฮ้ยพี่พูดร่างเดียวมาเฮ้ยพี่กำลังพูดกับร่างเดียวมาเกงแดงเกงในแดงอ่ะเฮ้ยคุณดูถูกไหม
เกงในแดงฝาเชียฝาเชีย
ถือไม้กวาดป่ะพี่บ๊อบ
ไอ้เหี้ย ควยโคตรเหี้ยเลย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าไอ้แอมมันเอ๊ยกซ้ายยกขวายกขวายกซ้าย
ไอ้เหี้ยนี่ยิ่งรั่วเลย เฮ้ยปิดดิ
มันคือคิง
นี่เฮ้ย
แล้วแล้ว
เฮ้ยผมว่ามังกี้คิงมันมาแน่ว่ะพี่อย่างนั้นเลย
เปิดตัวแล้วด้วย
เปิดตัวแล้วอย่างนั้นแหละ คุยถ้าเป็นกูกูไม่กล้าทำด้วย เนาะแบบพวกพี่เต๋าอะไรใหม่ก่อนเขารั่วกันจัดเลยนะเออเอ้ยแต่กูก็รั่วเหมือนกันนี่หว่ากูว่าเขาไม่ได้หรอกเฮียกูก็พอๆกันอะ ไม่ไม่ได้จับคู่จับคู่จับคู่น้อง โอ้โหเห็นคนแล้วกูท้อว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเปิดหาพ่อมึงไอ้คลิปมันยาวปีด ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้สัตว์ แม่งทำเหี้ยอะไรกันแอดมินเซิร์ฟเราอ่ะ เออมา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  <laughs> พอๆกันนั่นแหละไอ้เหี้ยกูดูทรงแล้ว ใครเล่น Free Fire สมัยก่อนรั่วหมดอ่ะ
เมื่อกี้เจอใครอัญเชิญงูไม่รู้อ่ะหัวแดงอ่ะ
อย่าอย่านะอย่า น่าจำผิดคนเนาะ
พี่บอลตัวเรามาพี่กระโดดดิ ผมเห็นพี่นั่งอ่ะพี่
สามสองหนึ่งไป มา เฮ้ยเจเคดีมา หรือหรือหรืออะไรหรืออะไร
เชิญงูหน่อยอัญเชิญงูหน่อย
อุ้ยโอ้โห งี้ใครไหวไอ้เหี้ยไม้มึง อือ
เฮ้ยมีผมมีแถมปะ เวลาผมแถมเวลาผมแถมพี่ก็ดูดิ นะมีหมอ
แม่งต้องไอ้นี่ว่ะคนดูต้องแก๊งเรามันไม่รันว่ะเล่นร้านไม่มันเลยแบบ มันไปเล่น story กับครอบครัวไอ้เหี้ยโคตรเซ็งผมโคตรเซ็งเลยนะวันนั้นอะ ที่ผมรู้เรื่องอะมันไม่น่าไปเล่นเว้ย เสียเวลาเสียเวลาฟรีเหี้ย เหมือนยื้อเวลาเราอะเหมือนยื้อจะให้เราเกิดอะเราเราไม่ได้เกิดอะ โดนคุมเนิร์ดไอ้เหี้ย
ได้ไหมครับ
ครอบครัวไอ้ดำเออฝั่งเรามันเป็นคนตีเองแค่ฝั่งนั้น มันคุยมายังไงอะ คือฝั่งเราลั่นอะ
ไอ้บังบอลครับ
ไม่น้อง
ให้ผมเบาแบบความจริงจากใจนะครับ
เออ
เขามีอยู่สี่คนเมืองเขาแต่ละคนมันเป็นสิบเอายังไปสู่ครับ
เออทำอะไรอ่ะอยากแก๊งเรามันไปไหนมันไม่รู้มันมัวแต่ไปเล่น story กับครอบครัวน่ะ โอ้ ปัญญาอ่อนไปตีกับครอบครัวทำไมวะมันบ้าหรือเปล่าอยากเล่น airdrop ธนาคารคน ยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ยมันไม่ได้ run จากคนที่มันจะได้ run เสือกไม่ได้ run เพราะแม่งไปตีมัวแต่ไปเสียเวลา มันไม่ควรจริงๆนะเว้ย เราเปิดเลยเราป้ามันเตียงเราก็เปิดเอาล้านฟรีเนาะ แล้วทำไมอยู่ดีๆมันอยากตีวะอันนั้นผมผมงงนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องตีเนี่ยและไอ้คนในเมืองเนี่ย ก็ต้องฟาร์มอย่างเดียวอะ จริงๆเราควรมา run ธนาคาร airdrop มันเหมือนการซ้อมไปในตัวเว้ย เรากำลังใช้เวลาฟรีไปกี่วันน่ะเกือบอาทิตย์อะเวลาทิ้งเวลาไปเกือบอาทิตย์อะ เวลาเกือบอาทิตย์หนึ่งเราเอาไปทิ้งอะมึงคิดดูดิ มันเอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะเวลาเกือบหนึ่งอาทิตย์อะน้อง